เก้าธันวานะครับฝั่งกัมพูชาเอาแล้วนะครับล่าสุดมีการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับเข้ามาฝั่งไทยนะครับดูสี่พื้นที่ด้วยกันนะครับพื้นที่สำแตภูผีแล้วก็ช่องตะเท่าแล้วก็ปราสาทตาฝ่ายนะครับล่าสุดนะครับมีการเกิดขึ้นช่วงเวลาตีสี่สี่สิบห้าที่ผ่านมานะครับเรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยกองทัพบกนะครับล่าสุดออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่ากัมพูชามีแผนที่สูงกว่าเราที่เราคิดนะครับเพราะว่ามีการยิงเข้ามาแล้วก็มีการบันทึกวิดีโอก่อนที่เราจะมีการตอบโต้นะครับซึ่งจะไปยื่นที่ศาลโลกนะครับว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่กระทำอยู่ฝ่ายเดียวโดยฝั่งกัมพูชาไม่มีการตอบโต้แต่อย่างใดนะครับซึ่งตอนนี้โฆษกของสุสุมารีนะครับได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าทางกัมพูชาเนี่ยไม่ได้การมีการตอบโต้ไทยนะครับมีแต่ของไทยเนี่ยมีการยิงอาวุธและ เอฟ สิบหก เข้าไปโจมตีฝั่งกัมพูชาฝ่ายเดียวเท่านั้นเองนะครับ จับตาวันนี้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตอนนี้กัมพูชาถือว่าเตรียมพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะอัดคลิปวิดีโอเพื่อจะฟ้องชาวโลกนะครับว่าเราเป็นฝ่ายที่โจมตีเขาฝ่ายเดียวนะครับเดี๋ยวจับตาดูรัฐบาลไทยจะเอาอย่างไรต่อนะครับเดี๋ยวหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับวันที่เก้าธันวาเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบได้ระวังตัวในเขตพื้นที่อีกนะครับสวัสดีครับ